มันบอกว่าคิง
โอเคฮะ
back here
ก็ <coughs> หลังจากที่คิดแล้วว่านะครับ
โอ้โดน
คือไม่อยากตัด นะครับ ก็เพราะว่า คือแม่ง FPS การถ่ายแม่งเยอะกว่าการ FPS การยังไงวะ
เล่น
เออ ใช่ นะก็ต้องขออภัยทุกคนนะฮะที่คลิปตัด นะฮะ
เอาเฮ้อะสู้ไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้โหแล้วโอ้เจ้าไอ้เหี้ยโดน potion นี้อีกแล้วไบเน็ตสัตว์เอ้ย คือโคตรเกลียดอะเกลียดตั้งแต่ map Slender Man แล้วเนี่ยไอ้ potion เนี้ย
เดี๋ยวฉันมองกลางคืนเหรอ
เออ potion เนี่ย โคตรเกลียดอะ
ตายแล้ว
อ๋อผมไม่เป็นไรครับผมโอเคละ
จ้ะผมติด
เฮ้ยโอเคนะฮะก็จบกับ <laughs> อีกอันนึงแล้วนะฮะก็ถ้าสมมุติเราใส่แผ่นเพลงนี้เสร็จมันจะมีประตูเปิดไม่ใช่เหรอ แล้วเราต้องไปไหนต่อ
แล้วคนนี้เขาบินได้ไงเนี่ย
ไหน อ๋อโมลิบินได้ไงวะ
ค้างเหรอ
อ๋อหลุด <coughs> อ้าว
ตกตาย
โอ้นะ ก็หลังจากที่เราฆ่าอีนั่นเสร็จนะฮะเราก็จะไป ที่ไหนต่อ
คาร์บอสคาร์บอสพิก
ฆ่าบอส Herobrine ใช่ไหมใช่ไหม
พิกซัมบี้
คือเราจะไปตรงไหนไง คือทั้งตัวผมมีแค่ดาบไม้เนี่ย
สงสาร
<laughs> ขอบคุณครับดาบ iron อีกก่อน
อ่ะเนี่ยกางเกงอ่ะเอาไปใส่
โอ้โหกางเกงเป็น10เลยเว้ย
เยอะจัด
คือโคตรเยอะเลย
สู้ไว้ โอ้ มันยิงเด้งไปไกลมากเลย
อ๋อเจอมิคุแล้ว
ช่วยผมบ้าง
โมลิอยู่เปล่า
ช่วยผมบ้างดิ ช่วยผมบ้างดิผมถูกกดดันเนี่ยมันยิง
เอา
เข้าทุกครั้งเลยเนี่ย
ไหนอยู่ไหนอะแล้วปรับ difficulty อยู่ระดับอะไรอะ
กากมั้งไม่รู้
โอ้ hard เลยเหรอไอ้บ้า
โอ้
วีเด็กใช่ไหม
แม่งแหลกชิบหายเลย
อ่ะ เอาไหมรองเท้า
เอาฮะ
ไม่วิ่งเร็วว่ะ
เด็กซอมบี้แม่งเกรียน
ไปเดี๋ยวเราไปฆ่าบอสกัน
ฆ่าบอสตัวสุดท้ายนั่นเองก่อนที่จะไปเจอกับ Herobrine นะครับ
โอ้ big zombie big zombie
ฮะพี่ซอมบี้เหรอ
ดูดิ
วู้ บุกสิกลัวอะไร
ตีแรงด้วย
แหลก คือซอมบี้ pigman จะไม่ทำอะไรใครไงนอกจากว่าเราไปจะไปตีมันอย่างนี้
เอาเลยดิไปกลัวอะไรอ่ะ
ผมแหลกครับ <laughs> พี่อะไรกู เรียบร้อยไปสามคนไปสามคน
ทำไมคุณล็อกขนาดนี้กระโดดลงเลยเหรอ่ะ
ครับ
แล้วคุณบอสนี่มาได้ไงอ่ะ
เล่น map
ฮะ
ผมว้ามา
วับ
มันเหมือนแบบ Herobrine Mansion ไงไม่รู้
ก็ Herobrine Mansion ไงครับ
เอาเหรออ่า อ่า
อ่ะ ตายหายแล้ว
เช้าแล้ว
กูลงบันไดธรรมดาแบบชาวบ้านชาวบ้านกับเขาดีกว่า
เราอย่าให้มันเข้ามาในตัวเราได้
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
โอเคครับ
ยี่ฆ่ามันได้ละ
<coughs> ฮะได้แล้วเหรอฮีโร่
กินข้าวเดี๋ยว
เออ
เอซอมบี้ pigman อะนะ
เออ
เฮ้ยกว่าจะตายให้สัตว์เอ้ย
ต่อไปไปไหนต่อครับ
คือเราอาจจะไปทางนี้มั้ง คือคลิปพี่แท็กเขาไปต่อไม่จบอ่ะ คือผมก็ไม่รู้อุ้ย เอ้า มานี่ได้ไงอ่ะ
อ้าว
โอ้ที่ไหนเนี่ย
คือ warp เองหรือมีคน TP ให้ครับ
วาร์ป
มันเหมือนจุดเริ่มไงไม่รู้อะ
ก็จุดเริ่มไงฮะ
เมื่อกี้ยังอยู่ห้องไม้อยู่เลย
ใช่
มันวาร์ปเอง
โผล่ไหน
warp เองเหรออ๋อให้มาอัปเกรดของใช่
เดี๋ยวผมมากินข้าวก่อนเดี๋ยวมาแจมด้วย
อุ้ยธนูปักหัว กำ
ใคร
นะเราก็มาแลกโอ้กำแลก
อ้าว
คือแลกกันเสร็จยัง
ยังนะตอนนี้ผม อาหารไว้ก่อน
ยังไม่เคยกินเนื้อเลยเนี่ย แม้กระทั่งเนื้อ enchant ก็ตามเนี่ยยังไม่เคยกินเลย
คุณเอารองเท้าไหม
เอาครับคือใกล้จะเจ๊ง ผมเจ็บตั้งแต่ตอนที่โดนธนูปักหลังอะกำโทษ ไดมอนด์ใช่ไหม โอเคฮะเราก็ไปกันต่อ
อ่ะ
ไหน In it or regeneration 2 โอเคปะเราจะไปไหนต่อครับ คือเอ้ยผมลืมอ่าน quest ครับ
เดี๋ยวผมจะวิ่งอ้อมๆดู
คือ quest ที่ คลิปแม่งไปโคตรเร็วเลยคนอื่นเขาไป <laughs> ดีๆ
เดี๋ยววิ่งอ้อมก่อน เฮ้ยเจออีกแล้วตัวหนึ่ง
อะไรหรอ
ซอมบี้พิก
เอา พีกเหรอ
ซอมบี้ เจอมาด้านข้างซ้ายมืออ่ะ
ไอแมนชั่นไม้ข้างๆอะนะ
เออ
อี Enderman นี่หว่า
นี่ทางนี้ทางนี้ ดูดิ อ้าวหายไปไหนแล้ว
ไหนอะ
โอ้
อ๋ออยู่นู่น ไหนครับ
ตรงนี้ครับ
อู้
ไหวป่ะ เฮ้ยแม่งอยู่ไกลๆแม่งไม่ทำเลยว่ะ
โห
<laughs>
ดีนะที่ไอ อะไรนะไอ infinity ของธนู
เออเหมือนกันพี่ ก็ ฆ่ามันจนตายอ่ะ แล้วจะวิ่งไปเก็บของอ่ะ
คือทุกคนในคอหายกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
จะเอาไงครับวิ่งบุกเลยเปล่าครับ
ขออีกนิดหน่อยอีกนิดนึง
งั้นคุณเคลียร์เลยนะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปจัดการเลย
โอเค
ตายแล้วครับ
อ๋อจบแล้ว ฮะแป๊บเดียวเนาะ <laughs> แล้วเดี๋ยวอะไรเดธนูเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปดูในคอแป๊บ
นู่นครับ
อ๋อหลุดกันชิมิ โอเค โอเคครับมันมีโคด้วย เอามาให้หมด
ขยะให้
เอา
<laughs> ให้แต่ขยะ
นะฮะเราก็จะไปฆ่าบอสตัวที่3กัน
แล้วอยู่ตรงไหนอะ
นะครับ ไม่รู้สิ คือใน quest มันมีให้บอกมันมีบอกอ่ะคือไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนโอ้โห อ๋อซอมบี้ธรรมดา
อ๋อในคลิปที่3ผมก็ ครับ
เฮียซอมบี้แม่งเมา
รู้แล้วอยู่ไหน
อยู่ไหนฮะ
ไม่รู้นะเอามาทางนี้
เอ้ยรู้แล้วตัวที่สาม
มา
ไอตัวนี้ไอตัวที่เราฆ่าเนี่ยตัวที่สาม
อันนะ
หรือเปล่า ก็คือจำได้อะมันมีบอสอยู่3ตัวหนึ่งก็คือไอตัวที่เราฆ่าก็คือ Skeleton King
อ๋อนี่ไง
มันมีตัวหนึ่งอ่ะที่ฆ่า Witch อ่ะ ที่ฆ่า Witch อ่ะ Wither เอ้ยไม่ใช่ Wither ดิไอ Witch ไอแม่อีแม่มดอ่ะ
ตรงนี้
กดเลยครับกดเลยครับกดเลย
มาด้านล่าง
ล่างไหนวะ
แป๊บนึงเดี๋ยว ผมไปกดให้ก็ได้
TP นำ TP หน่อย
มาอ่ะนี่ผมกดดู
ปุ่มกดเลยครับ วิช กูไม่รู้กูขึ้นพิตันแล้ว
ยามันพอมันจะยิง นั่นไง เออ
คือดีไม่ดีนะฮะอาจจะมียาซูม
นั่นไง
อีเหี้ยซอมบี้เด็กอีกแล้ว
F F เอามาอีก
อู้ ดูยาแม่งดิ อู้ คืออัดจนมุมอัดจนมุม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 แล้ว โอ้แหลก <laughs> อาจจะจนมุม กินก่อนเลยฮะ ได้แผ่นดิส โอ้คาบอสเป็นอะไรที่ง่ายอย่างเงี้ยโอ้เย่ นะประตูตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นนั่นเองนะครับ พอเสร็จแล้ว ขึ้นไป ขึ้นตรงนี้ พอขึ้น
คุณมาเอาของมา
ฮะ
เอาของมา
ของอะไรฮะ
ผมให้
ก่อนที่จะให้ค่าซอมบี้กันครับ
ครับ
โอเคฮะ
อ่ะ
ก่อนเก่ง ว้าว ซีดจุงโอเคฮะ <coughs> คือเราฆ่าบอสครบ3ตัวแล้วเราจะไปไหนกันต่อครับคือนี่แหละคือคำถาม
ถูกครับ งั้นเหลือทางนี้ดิที่เรายังไม่ได้ไปฆ่ามันปะเนี่ย
อะไหน ไหนครับทางไหนครับ
ตรงนี้ครับ
คือทาง iron นั้นไปแล้วนะ คือฆ่า Skeleton King
เหรอ
ครับทางนั้นคือทางที่ไปฆ่า Skeleton King คือบอสตัวแรก
อันนึง
Wither คือเอ้ย Witch คือบอสตัวสอง คือเราเล่นตามตัวเกมเขาปะวะ
ไม่รู้ นี่ไง
หนึ่งคือเราต้องเปิดให้ครบสองอันพอมันจะเปิดเราก็ลงไป ถ้าที่ผมดูในคลิปอะนะ และตรงนี้ก็เปิด ไปเหยียบพร้อมกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะใน เสร็จแล้วซอมบี้ก็จะตกหมดพอตกหมดเสร็จปุ๊บก็จะมาเปิดได้ตรงนี้ <coughs> เสร็จแล้วก็มาเก็บยา อยู่ไหนวะ เก็บยา พอเสร็จแล้วก็ตรงนี้ เปิดไอ้นี่พอไอ้นี่ตกลงมาก็เก็บดาบ คือจะติดไบเน็ตด้วยนี่หว่า Spider Cave
ไม่อ่ะเรามันงงๆอ่ะมันเหมือนเราเล่นรัดอ่ะ
ใช่ครับเราเล่นลับ
ครับพี่มาเอาของเนี่ย
ไหนฮะ โอเคโอเค โอเค เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นทางนี้ ใช่เลย ตรงเนี้ยแหละ คือเราเล่นตรงนี้ลัดไงเราเล่นตรงนี้ลัด
ก็มันมา ให้เราเองอ่ะ
คืออูจือ
ตกไหม
ว่าละ
อ้าวโอเค
ใช่ครับเราเล่นลัด คือ map Herobrine Return to ไปละ คือเราก็เลิกเล่นลัดแล้วนะ ก็อยู่อย่างนี้แล้วอ่ะ ต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่า ลองดูดิ มีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่ง ทางนี้เรายังไม่ได้มาเลยมี zombie pigman อยู่ตัวหนึ่งนั่นแหละสิ่งที่กูกำลังต้องการ คุณเอครับ
ครับ
มาตรงบอสตัวที่3ฮะ
มันมีสองตัว
zombie pigman
ไม่ไหวมั้ง
<laughs>
เราของเราลากไปตัวเอ้ย แม่งมาตามผมเลย
อู้ โหแหลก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 คือลุมอย่าลุมกันตัวเดียวดิ
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรเกิดใกล้ๆเกิดใกล้ๆ
ไปไกลมากเลยอะ
อุ้ยกำไปผิดทาง บู
เราลากมาตัวหนึ่งเว้ยเดี๋ยวเราค่อยฆ่าตัว
อู้
กากาก่อน
อู้
มาเดี๋ยวผมลากไว้ให้ เกิดมาฆ่าเลย ลงไปลงไปลงไป เข้าประตูเลย
ชืบ เฮ้ยมันติดอุ้ยกลับ เอากำ เหมือนหนักกว่าฆ่าบอสอีกอะ เฮ้ยตายแล้วตัวนึงตายแล้วตัวนึง
มาช่วยผมบ้างดิ
เสร็จแล้ว โอเคไปทางนั้นเลยทางนั้นอะ
แป๊บนึงใจเย็นก่อน
คือว่าคือทางนี้เรายังไม่เคยมาเลย ฮะ อ๋อ ชิบหายซอมบี้หัว dispenser ลายยา regen เผื่อใช้ไปแล้ว มีซอมบี้เด็กมี skeleton อยู่อีกตัวหนึ่ง
ยาหลังอ่ะยาหลังอ่ะ
ไหนอะ Regeneration thing
เร็ว30ละ
เวล19อยู่ มีซอมบี้เด็กอยู่นะระวัง
เดี๋ยวเราทำเลย อ่ะจุด
เสื้อ
เอ้ยเดี๋ยวดิเหลืออีกทางหนึ่ง มันมีด้านบนด้วย อ๋องั้นขึ้นไปบนเลย
อุ้ย ไม่ได้ยินเสียงซอมบี้พิกแมน
ขึ้นมาด้านบนเลย
ผมขึ้นอยู่แล้ว
แม่งอยู่ด้านบนนี่หว่า นั่นไง
skeleton
แต่มันไม่ครบชุดเหมือนตัวเมื่อกี้มันขาด กางเกง งั้นผมข้ามคนเดียวก็ได้ เออช่วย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 ที มันตายแล้ว
มีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่ง โอเคฮะกำลังไล่สำรวจของอยู่
เหมือน งั้นผมกดปุ่มเลยนะ
กดปุ่มไหนอ่ะ กดเลยก็ได้ครับกดเลยก็ได้
ขับไป
อย่าบอกนะ Herobrine
ใช่
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
คือมันไม่ว้าไปให้อ่ะ
อยู่ด้านบนอ่ะ ประตูก็ไม่เปิด
คือ TP ผมหน่อย TP ผม
ตรงนั้นแหละเดินไปไหนเล่า
ไหน
ตรงกลาง
คือเราต้องฆ่าซอมบี้แถวนี้ให้หมดก่อนหรือเปล่าวะ <coughs> กล่อง ในกล่องมีชุด กดได้ยัง
มันช่วยผมก่อนดิ ตายแล้ว
เจอกล่อง
ตายแล้ว
อ้าวกลับ Golden Apple
โอ้ยโอ้เด็ก 4-5 ตัวเลย
กำ
เด็กมันเลือดน้อยแต่มันโหด
เด็กวิ่งเลือดน้อยแต่แม่งวิ่งโคตรเร็วเลย
กำโหดด้วย
คือไหนๆก็ไหนๆแล้วฆ่าซอมบี้แถวนี้ให้มันหมดเอ้ย safe zone
เฮ้ย pigman
ผมขอนอนแป๊บ
สวยแล้ว
โอเค
ช่วยผมทีดิ
ลากมันเข้ามา
ผมทางตันอ่ะผมมาอยู่ด้านบนสุดแล้วเนี่ย
อ้าว ไม่เห็นมีเลย
นี่
<coughs> ตรง Herobrine เปล่า
ใช่
อ้าว ไหนว่าไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีนะเนี่ย อ่าน quest แม่งดิ วู้ เสียงมึงจะดุไปไหนเนี่ย อ้ว
วัว วัว
คือตอนนี้ยัง
โอ้โห
คือไข้ลงคอ
ของฉันนั้นมีดอกไม้
นิดหน่อย
แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร
กรรม
ฉันไม่มีจุดหมายมันไม่มีเธอ
เจอชื่อแบล
ปอน
ฮะ
ทำอะไรอยู่
หาทางกำลังกำจัดไอ้ กำลังฆ่า monster
ตายละ
แล้วอ้นนะ
เล่นถ่ายคลิปเล่นHEROBRINE mansion เปล่าวะ
Herobrine mansion
เล่นอะไรนะ
เซิร์ฟเนี่ย เดี๋ยวเอาพี่ให้
เอามาดิ
ของก็พอมีอยู่เดี๋ยวมาขอเอา
ปั๊มได้ไหม
ปั๊มได้ก็ดีสิฮะ
ปั๊มไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก็โดนหาว่าเกรียนนะผมเอาคลิปลง YouTube นะ
อ้าวเหรอ
ถ่ายคลิป map เล่นเล่น map เว้ย
เอ้ย3ตัว
อะไรวะ easy easy mode
เอ้ยจะกดทำไม
เอ้า
พวกผมกดกันไปแล้ว อ่ะห้องนี้
อัตเตอร์
อ๋อแม่แบบนี้กูเคยเล่นอยู่
ของ
โอ้โหเอาแต่ของเสียๆมาให้กู
ก็มันเก็บได้อย่างนี้อ่ะจะเอาไงอ่ะ เดี๋ยวจะไฟ
อ้าวกำ
อะไร
ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในนี้
อ้าวมันเข้าไปติดไงวะนะ
จะเลยละ
ทีพีผมทีพีผมที
เออแล้วเขาเอาไอ้แม่งพากันนอนกันด้วย
อ้าวก็ติด
ทีพีผมหน่อย
ยังไงก็ออกมาแล้วไง
อ้าวกำ โอเค
ใส่ของสลับกันครับ
อ่ะใครนี่ ผมเอาของอันนี้ให้ละกัน
เอามาดิเอามาดิ
มันเยอะเกิน
บ้านเป็นนักผลิตเป่าอ่ะ อันนี้เอามาอันหนึ่ง <coughs> ป่ะ
อ่ะเราไปกันเถอะ
โอเค
โอ้ย
ไม่
มาช่วยกูก่อน
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อทำไมโดนลุม โอเค มี
เวลอะไรกันละ
เวล23ฮะ
เหมือนกันครับ
อันนี้ map อะไรเนี่ย
Herobrine Mansion
ยังไม่เห็น Herobrine เลย
คือบอส final ครับ คือ Herobrine คือบอส final
อ๋อ อันนี้ถึงไหนละ
จะถึง final แล้วครับ
เย่เย่
กดทำไมกดไม่ติดวะ
ถึง final แล้วเหรอจะถึง final แล้วเหรอ
เอ้า ไปไม่ได้กรรม
ทำไมเร็วยังวะ
<coughs> คือมันอ่านว่าอะไรเนี่ย
บอสไฟฮีโร่ please button when ready
คือมันบอกว่า Ultra the Spider Hysteria คือ
อ๋อ มันให้ฆ่าแมงมุมมั้ง
มัน Steal แปลว่าฆ่าเหรอครับ
เอาได้ของอะไรวะ
ได้เนื้อซอมบี้เอาไหมฮะ
อ๋อ ต้องไม่ฆ่า เนี่ยแป๊บนึง
ฆ่า
ฆ่าอะไรไม่รู้
ใคร
ฆ่าคุณน่ะ
ฮะ
ฆ่าคุณน่ะ
ไม่เอา
มันจะมีอีกที่หนึ่ง
รอกันด้วย
มีบอส4ตัวเหรอ?